สวัสดีครับพบกับแอดมินทานครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับฮานอย เมื่อวานเป็นยังไงเมื่อวานเขาชุดเน้นเนาะสามตัวเกือบแตกอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเด่นฮานอยนะครับแถวแรกครับปกติ เก้าหก มากับ แปดห้าเจ็ดหนึ่ง แถวสองนะครับ ศูนย์เก้า มากับ แปดสามห้าหนึ่ง อันนี้คือฮานอยพิเศษนะครับแล้วก็แถวสามนะครับ เจ็ดศูนย์ มากับ สามสี่ห้าแปด อันนี้คือฮานอย วี ไอ พี นะสามนอยรวมตามสี่นอยดึงเด่นนะครับเด่นวันนี้ขอดึงไปที่ เก้าศูนย์ นะครับผม มากับ มากับนะครับห้าครับ สาม เจ็ด หนึ่งนะครับผม เก้ามาเก้าศูนย์ครับเก้าสามเก้าห้า เก้าเจ็ดนะครับเก้าหนึ่ง ศูนย์มาศูนย์ห้านะครับศูนย์สามศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง หลักร้อยนะครับ หลักร้อยที่แปดนะครับผม แปดเก้าศูนย์ครับแปดเก้าสาม แปดเก้าห้านะครับแปดเก้าเจ็ด แปดเก้าหนึ่ง แปดศูนย์ห้านะครับผมแปดศูนย์สาม แปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับผม เน้นนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสามเก้าห้านะครับผม แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าสามแล้วก็แปดเก้าห้าสำหรับหวยฮานอยนะครับผม วันนี้ขอโชคดีสามตัวแตกครับ